ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ ช่องแล้วแต่ด้า Channel นะคะ ทุกคนวันนี้พี่แพนจะมารีวิวร้านพี่แพนจะเปิดสาขาใหม่นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นร้านอะไรก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวพี่แพนจะพาไปดูวันนี้นะคะ อันนี้คนขับรถเขาก็มาเรียบร้อยแล้ว คนขับรถที่ว่าเราจะเข้าตึกเขาก็ไปดูแล้วกันว่าจะเป็นร้านอะไรนะทุกคนตามพี่แพนมาเลยค่ะ นี่เขามาเปิดให้ดูแล้วนะคะอันนี้ก็คือเดิมๆเป็นร้านซ่อมรถนั่นเองนะคะ เราก็จะมาตกแต่งกัน อันนี้ก็เขาก็เพิ่งย้ายออกนะคะ อันนี้ก็จะรกๆนิดนึง ไม่นิดนึงแหละเยอะเลยค่ะเพราะเขาเพิ่งย้ายออกไปอยู่ร้านใหม่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านนี้ชุบๆๆๆยังไม่แกะนะคะพี่แพนก็จะทำการ renovate นะคะ นี่อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์เจ้าของเก่านะคะ ว่าเขาทำไมถึงย้ายย้ายหรือว่าย้ายไปอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราใส่แมสกันนะคะอ่ะโอเคมา
น้าชายแดน
อันนี้ก็อยู่กับพี่โอม
เออสวัสดีครับผมนะ
เจ้ามายังเนี่ย
ด้านนี้ไอ้บอสมันจะมาเฮ็ดหมองไม่อยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ
ไปอยู่กันสายชิว
ของข่อยเดี๋ยวข่อยเศร้าเราเดี๋ยว
เอา
เจ้าก็สิมาญาติข่อย
ว่าเลยจะเปิดร้านอะไร
ก็จะเดี๋ยวจะขอถามหน่อยว่าทำไมทำไมถึงย้าย
อ๋อโควิดโควิดต้องย้าย
อ๋อโควิดต้องย้ายใช่ไหมคะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ใช่ไหม
Okay. ต้องย้ายไปอยู่อยู่ในทุ่งนาอยู่ในอยู่ในป่าครับ
อ๋อในทุ่งนาก็คือเป็นร้านรถเหมือนเดิมใช่ไหม
เป็นร้านรถเหมือนเดิม
ร้านรถเออจะได้เสียงดังได้สบายเลยเนาะในในป่า
ได้สบาย
ผลออกได้เลยไหมเนี่ย
อันนี้อันนี้บอกได้ไหมว่าย้ายไปอยู่ที่ไหนเผื่อว่าลูกค้าตามไปอุดหนุน
อ่าอยู่หลังเซเว่นวงเวียนช้างครับ
หลังเซเว่นวงเวียนช้าง
ใช่ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นั่นเลย
เศรษฐกิจไม่ดีแต่ที่ย้ายไปใหญ่กว่าเดิมอีก
ขึ้นขึ้นให้แล้วกันนะร้าน ใหญ่ <laughs> จะได้กินไม่ดี
ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมอีก
<laughs> ใหญ่กว่าเดิม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันถ้าถ้ามีอะไรก็โทรถามพี่เขาได้ร้านบอมสติกเกอร์ใช่ไหม
ใช่ครับบอมสติกเกอร์
โอเค รับทำอะไรบ้าง
รับทำสติกเกอร์แล้วก็อะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์ครับ
อะไรแต่งรถมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างเลย
ใช่
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่แพนขึ้นให้อ่าโอเคอุดหนุนร้านสติกเกอร์พี่เขาได้นะคะ
อะไหล่สองล้อ ได้ได้เลย
ก็พี่แพนจะเปิดร้านอะไรนั้นก็ยังไม่เฉลยนะคะเดี๋ยวพี่แพนบอกอีกทีได้คุยกับใครแล้วก็คนที่เป็น เอฟ ซี พี่แพนจริงๆนะคะจะรู้ว่าพี่แพนทำธุรกิจอะไรมาก่อนที่จะมาทำคลิปนะคะก็คนยังไม่รู้ก็รอไปนะคะคนที่รู้ก็เม้นก่อนเลยใครรู้เม้นก่อนเลยนะคะเคยได้ยินไหมเม้นแรกชนะเลิศอ่ะพี่ไม่เคยได้ยินนะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวพี่แพนจะไปทำการทำความสะอาดแล้วก็ยกของมาลงโอเคค่ะไปกันเลยป่ะพี่แพนจะพาเดินไปชมข้างในนะคะแล้ววันนี้ก็คือจะทำความสะอาดทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดร้านกันนะคะรอชมนะคะว่าเป็นร้านอะไรอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนชิบชิบอันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่ามันมีสองชั้นเอ้ยดูห้องนี้ก่อนห้องนี้ข้างล่างจะเป็นห้องเก็บของอ๋อนี่เป็นข้างบนเลยดิโอ้ใหญ่มากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แพนพาดูตรงนี้ก่อนนะทุกคนแล้วค่อยเราค่อยไปดูข้างบนเอดูสภาพก่อนที่เราจะจัดร้านนะคะแล้วก็รอดูตอนที่แพนจัดร้านเสร็จนะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะคะชิบชิบชิบอันนี้เป็นห้องอะไรเนาะ อันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดใหม่ ให้มันสะอาดปิ้งเลยนะคะอันนี้พี่โอ้ยตรงพี่แพนก็จะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ โอ้แต่จะบอกอย่างนึงทุกคนพี่แพนกลัวบ้านที่เป็นไม้มากเลย บ้านข้างบนที่เป็นไม้มากพี่แพนจะกล้าขึ้นไปไหมเนี่ย อ่าลูกช้างขออนุญาตขึ้นไปนะคะลูกช้างจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะก็ ขออภัยที่ล่วงเกินนะคะ <laughs> ที่หัวเราะไม่ได้ล้อเลียนนะคะทุกคนพี่แพน แบบ เชื่อเชื่อเรื่องแบบนี้ก็คือเขินกล้องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ปะอันนี้เราก็จะพาขึ้นไปข้างบนกัน แชบ นี่ชึบเดี๋ยวพี่แพนแพนกล้องให้ดูนะคะนี่ ให้ดูตั้งแต่ทางเข้าเลยข้างบนชึบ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  นี่ก็จะเป็นบ้านไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเขาที่ยังไม่เก็บเนาะ มีสองห้องโอ้ยพอดีเลย นอนได้สบายเลยนะคะ ชึบชึบ นี่ก็จะมีสองห้อง ชึบอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะ มารีวิวให้ดูแบบเต็มแม็กเลยนะคะทุกคนไปเราลงไปกัน จะมีสองห้องโอ้ข้างบนไม่มีห้องน้ำนี่ต้องลงไปห้องน้ำข้างล่าง
A few moments later.
ไปหลงงีบไปหลงหลับงีบไปเนี่ยค่ะก็เปลี่ยนชุดมาที่เรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้ฝนตกแล้วก็อ่าเย็นแล้วโอ้เห็นอย่างน้อยบอกหมอนั่นเนาะ อ่าเห็นคือแท้
อ่ะอ่ะมามือดีมือดีมือสีฝนก็บ่ตกน้ำก็บ่อาบบ่พาดเขตบาดนาคนกินกบมามือนี่สิพา
หมาสีแม่มึงเอ้ย
ว้าย
ก็จะได้รู้กันว่าพี่แพนจะเปิดร้านอะไรนะคะก็ฉลองร้านใหม่ด้วย
โอ้หนูรู้เดี๋ยวว่าร้านอะไร
เดี๋ยวไปดูกันว่าเด็กน้อยมันทำความสะอาดกันเสร็จอย่างน้อ
ร้านโทรศัพท์
นี่นี่ถึงแล้ว โอ้นั่งเรียงกันดีโหน่าเด็กน่ารักเด็กน่ารักดูเอ้ยไม่เห็นว่ะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นน่ารักเลย
อ่าทำเร็วโพด
โอ้มาเป็นชั่วโมง
เอ๊ะแต่ละคนดูอ่ะดูอ่ะดูอ่ะ
อยู่ไหนแล้วนะฮะ
อ่ะมีแค่นี้ป่ะมีแค่นี้ป่ะ
แค่นี้เลย
อ๋อ อ่ะทำเสร็จแล้วเหรอ
เคลียร์จากข้างบนลงมาข้างล่าง
อ่าก็เหลือเหลืออะไรเหลือถูใช่ไหม ถูยัง
ล้างเลยพี่
ล้างเนาะ ล้างงั้นเราต้องซื้ออะไรมั่งซื้ออะไรมั่ง
ไอ้รถดับเพลิงพี่มัน
โอ้ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอต้น
ครับผม
เออไปจะได้เสร็จเรียบร้อยเราจะได้ยกของมาลง
ก็มันมีของที่ใช้ได้อยู่
<laughs>
ใช้ไม่ได้แล้ว
อันนี้เก็บหมดแล้วเก็บหมดนี่ขยะเก็บจากข้างบนมาหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเคก็จะล้างเลยเราจะไม่ถูนะคะเราจะล้างเลยแล้วก็จะเอาแปรงขัดเลยนะคะเดี๋ยวเอาแปรงคนละอันแป๊บเดียวแล้วเสร็จนี่ แค่นี้เองเนาะเดี๋ยว ถ่ายให้น้องๆทำความสะอาดให้ดูแล้วก็จะเอาของมาลงนะคะทุกคน
ไหนห้องน้ำ เอาแล้วกุ้งมือถือจะไว้ไหน
อ๋อก็ไว้ข้างหน้าดิเนาะมึงจะไว้ในส้วมบ่
ไว้ในส้วม
เล่นเองนะ
ลองไปดูพี่ถ้าเอาไว้ในส้วมได้ไหมล่ะ
ไม่น่าได้หรอกเองมาเฝ้าร้านนะพานะ <laughs> โอเคค่ะอันนี้เราก็รอทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวให้น้องๆทำความสะอาดก่อนก็เฉลยแล้วแล้วกันนะคะก็คือพี่แพนเปิดร้านโทรศัพท์มือถือนะคะเหมือนเดิมแล้วก็ร้านสมร้านส้มตำ <laughs> ของเรา ตอนแรกจะไปขายอยู่โฮมสเตย์ตอนนี้มาขายอยู่นี่ก่อนเลยแล้วกันหรือใครอยากชิมมานี่ก่อนแล้วกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะทำทางมาร้านให้นะคะจาก จากไหนเดียเราไปคิดก่อนว่าตรงไหนคือส่วนศูนย์กลางที่คนรู้จักเยอะที่สุดอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวรอทำความสะอาดก่อนนะคะเดี๋ยวไปเอาตู้มาลงก่อนแต่วันนี้ตอนนี้ฝนตกไม่รู้จะกล้าขนตู้มาไหมแต่มันใกล้ก็แป๊บเดียวแหละไปขนเลยเนาะโอเคปะเราเรายกขึ้นนี่แหละแล้วก็ อ่าเอาไปเผาเอาไปเผาทิ้งเลย
เอานี่เลย
โอ้ย จะเปิดร้านใหม่พูดไม่เป็นสิริมงคลเลยไอ้ต้นเอ้ย
ผมกินเยอะเลย
<laughs> โอเคค่ะแต่งตัวมาอย่างดีเนาะดูทรงผมกระเซาะกระเซิงที่ไหนได้เพิ่งตื่นอ่าโอเคไปไปช่วยกันเร็วเร็วเร็วคนละมือไม้คนละมือคนละตีนไปโอ้ยไม่ใช่ อ้าวลุงแซมเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
ได้แล้วมา grand opening เหรอ
มา
ยังไม่ได้เปิดไม่ต้องมาก็ได้
ไม่ไปซื้อของผ่านมา
เอาดิ
แกก็จะมาเปิดก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เลย
จริงนะ <laughs> ไม่แพนจะเปิดร้านส้มตำ
ขายแข่งกัน
ขายแข่งกันเหรอ <laughs>
มาทำอะไรรถน้ำต้นไม้ตาย ให้อะไร
ก็เห็นร้านลุงแซมขายดีก็เลยจะมาเปิดร้านส้มตำตรงนี้
นายมาอยู่ไหมล่ะ
มาดิฉันว่าจะมากินส้มตำอยู่ฉันหาร้านกินส้มตำยังไม่ได้
เฮ้ยนายพูดงั้นวะ
ไม่ก็
ลุงแซมรอมาเปิดร้านให้หน่อยเด้อเห็นก๋วยเตี๋ยวขายดีก็มาตัดริบบิ้นให้หน่อย
ตัดริบบิ้นเปิดร้าน
ใช่
<laughs> เฮ้ยก็
<laughs> โอเค
เออไม่ให้พูดต่อ
อ่ะต่อต่
ไม่หมายถึงหาร้านส้มตำกินไม่ยังไม่ได้เลยว่าจะรอมากินนี่แหละ
อ โอเคส้มตำใส่ใบกัญชาแล้วกันเนาะ
ไม่ใส่ใบกระท่อมนี่แหละ
อ๋อติ <laughs> อ๋อใส่บักฮุ้งนี่แหละ
ไม่ได้เจอตั้งนาน
สวยขึ้น
ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม <laughs>
โอ้ย โอเคยังพูดพอใจยังเนี่ยโอเคนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วจะได้เข้ากล้องกับเขา
<laughs>
คือฉันชอบพูดนายแต่ว่าโอเค ถ้ายังมาปิดช่องเลย
คือเขาหนามาเลยอ่ะ
แล้วนี่นี่เราอยู่ตรงนี้
เออ
เราแข่งกันคือเราปั่นจิ้งหรีด สิบรอบพร้อมกันแล้วเราก็วิ่งไปเนี่ยเรื่อยๆนี่แล้วไปแบงค์พันอยู่ตรงนั้นใครใครชนะก็คือคนละใบเออ
เออไปเลย เอออ่ะ
เออ แค่ปั่นจิ้งหรีดอ่ะแค่เดินเดินก็เป๋แล้วแต่นี่มันลื่นกันดูอ่ะเดี๋ยวหาเดี๋ยวหา
ไม่ต้อง
เดี๋ยวจะโชว์ให้แบบเด็กๆกันดูอ่ะดูแล้วศึกษาดูแล้วศึกษา
เฮ้ยไม่ต้องล้างหรอกไว้นี่แหละ
ช่องพูดได้ว่าโอเค ช่องเลยช่อง เดี๋ยว test ก่อน
เอาแบบไอ้ต้นเนี่ยไปดันจากนู่น
test ก่อน
แต่มันต้องเอาเนี่ย
เดี๋ยวไม่ลื่นทำละ
เหมือนเราเล่นเทสสอนเลย
มาเราไปเล่นเกมกัน
เราเดี๋ยวมานี่กันมาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวตอนนี้เราเราเราจะมาเล่นเกมกัน มาเล่นเกมกันว่าใครจะเก่งที่สุดเดี๋ยวเราจะแข่งกัน
ยังไง
เราจะปั่นจิ้งหรีด
กี่รอบ
สิบรอบ
สิบรอบแล้วก็
แล้วก็วิ่งไปเลยใครถึงเส้นใจก่อนคนนั้นถือว่าชนะเลยเอารอเลย
เส้นใจคือสุดไอ้พาเลย
ใช่ใช่
อ่ะ
ตรงไหน เส้นใจอยู่ตรงไหน เอานั่นนะเอาวางไว้เลยเอาวางไม้ไว้เลยอ่า อ่า
อ่าตรงนี้พอ
อ่ะเอาเลย
เพื่อไหลไปนู่น
ประมาณไหนประมาณเท่าไหร่
จิ้งหรีดสิบรอบดูเป็นกรรมการด้วยใครโกง
อ่ะ หนึ่งสองสามหนึ่ง
สอง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาเริ่ม
มันเวียนหัวตั้งแต่เราแบบไหน
เนี่ยพอจะปั๊บทำไมเนี่ยเราไปโดน
โอ้
ขอแก้ไว้
ไปอย่างนี้ต้องแก้อย่างนี้ต้องแก้ เมื่อกี้หมุนสิบรอบเลยเวียนหัวเลย เมื่อกี้ถือว่าเราฟาวนะครับเพราะว่าเอ่อกรรมการลืมเอาแบงค์พันติดไว้ตรงหน้าเส้นชัยนะครับก็เลยถือเป็นว่าอันนี้เป็นโมฆะ
เอาเอาไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะมีการแก้ตัวนะครับ
ขอเดียวดีกว่าขอเดียวขอเดียวแล้วกันขอเดียวกัน
เดี๋ยว อ้าวเดี๋ยวได้
เดี๋ยวขอเดียวแล้วก็ชิง
เอางี้เอางี้สามคน สามคนแบบคู่คนไหน
เมื่อกี้เนี่ยไปไป
คนคนคน คนไหนชนะอยู่รอชิง
เออ
แล้วคนแพ้มาแกล้งฝั่งนี้ ถ้าคนไหนชนะก็เข้าไปชิงกันเลยมา
เออ เอาไหม
โอเค มาแต่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดียวกันมาสายคิวนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมให้เป็นกรรมการ ดูว่าใครโกงเวลาหมุนสองกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้
หมวกแตก โอ้ยยอมยอมยอม
ตอนนี้ตอนนี้ผมก็ได้เป็นคนชนะแล้ว โอ้โห คนชนะออกคนกระจอกอยู่นะเดี๋ยวให้คุณกระจอกมาชิงกัน สองก้มต่ำๆหน่อยสามเออ สี่ ห้า
ยี่สิบรอบไม่เบื่อ
โอ้โห เจ็ด
โอ้ตอนนี้สิบรอบ
เราหมุนให้เร็วแปด หมุนให้เร็วเก้าก้มต่ำแล้ว ก้มต่ำ
ห้ามจับห้ามจับห้ามจับ ให้ยืนให้ยืน โอ้
แค่นี้ก็ซ้ำซ้ำรอบ
ตอนนี้เราได้เปรียบคนสายจิวเนื่องจากว่าเขาหมุนต่อเนื่องนะยี่สิบครั้งแล้วเดี๋ยวเหลืออีกครั้งก็เป็นสามสิบ เขาแพ้เราแน่นอนครับตอนนี้ เก้า
ห้ามคานห้ามคานให้ลุกให้ลุก ลุกลุก อย่าพิงอย่าพิงอย่าพิง อย่าพิงอย่าพิง โอ้
โอ้ถือว่าเราแบบ
ผมชนะแล้วถ้ามีเกมอะไรได้ก็มาท้าได้เลย
อ่า
ผมได้ทุกวงการ
ถือว่าวันนี้เรายอมรับนะครับถือว่าให้ชัยชนะอยู่ที่เจ้าเจ้าถิ่นให้เจ้าถิ่นได้รับชัยชนะไป เราคือ เดี๋ยวเมื่อหน้าเราเราจะมาชิงแชมป์ใหม่ วันนี้ถือว่าเป็นการมาเปิดตัวเปิดร้านทำความสะอาดถือว่าเป็นการเล่นเกมไปในตัว ช็อปโอมสายชิวสาขาใหม่ครับเร็วๆนี้ก็ใกล้จะเปิดแล้ว
ใกล้จะเปิดแล้วผ่านถนนอะไรนะ
ใกล้จะเปิด ถนนน่ะ ถนนอะไรนะ
ลาดยาง
ลาดยางครับผม
สอบสายชิว
สอบสายซิว
สายซิวไม่ใช่สายชิว
เออร้านที่ใกล้ฟุตบาทนะครับดูตรงเลยใกล้ฟุตบาทตรงนี้นะครับ
ริมถนนลาดยางนะครับ
ก็เร็วๆนี้นะครับเราจะเปิดโอมสายช็อปโอมสายคิวใหม่
อยากมาเจออยากมาพ้อก็มา